3 ขั้นตอนง่ายๆ ใช้งานอีเมลบนระบบ ThaiBulksMS ขั้นตอนที่ 1 ขอชื่อผู้ส่งหรือ Sender Name ไปที่เมนูอีเมล เลือกชื่อผู้ส่งอีเมล ใส่อีเมลที่ต้องการใช้ส่ง ใส่ได้เฉพาะอีเมลบริษัทเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นกดเพิ่มอีเมลผู้ส่ง ก็จะมีการยืนยันการใช้งานผ่านอีเมลดังกล่าว กดที่ลิงก์ผ่านอีเมล อีเมลที่ได้รับการยืนยันแล้ว จะขึ้นสถานะ Approve ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 2 สร้างเนื้อหาอีเมล คลิกเมนูอีเมล เลือกเทมเพลตอีเมล และกดสร้างมุมขวาบนค่ะ เลือกเทมเพลตใช้งานที่คุณต้องการใช้ มี 3 รูปแบบให้เลือกใช้ เทมเพลตพื้นฐาน เทมเพลตดีไซน์ และเทมเพลตที่สร้างเอง สามารถแก้ไขเนื้อหา ใส่รูปภาพ หรือใส่ Call to Action ของคุณได้ อย่าลืมใส่อีเมลผู้ส่ง ชื่อผู้ส่ง และชื่อเรื่องที่ต้องการส่ง เสร็จแล้วกดบันทึกและไปต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จัดการการส่ง สามารถกำหนดชื่อแคมเปญ ใส่อีเมลผู้รับ และสามารถใส่ได้ทั้งพิมพ์อีเมลตรงๆ นำไฟล์เข้า หรือเลือกจากแคมเปญอื่นๆ มาใช้ เรียบร้อยแล้ว กดยืนยันข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลก่อนส่งให้เรียบร้อย กดส่งอีเมล และยืนยันการส่งอีกครั้งค่ะ และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการใช้งานส่งอีเมลบนระบบ ThaiBulkSMS หากมีปัญหาเรื่องของการใช้งาน สามารถติดต่อทีม Support ทุกช่องทางของ ThaiBulkSMS ได้เลยค่ะ